สวัสดีครับ วันนี้มาพบพ้อกับผมบ่าวหนูคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ทางช่องเกษตรบอกเล่านะครับผม มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งฟาร์มงัวขุนนะครับ อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผม เพื่อที่จะแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ เพื่อมีผู้สนใจนะครับ พี่น้องเฮาสนใจเป็นแนวทางนำไปต่อยอดเฮ็ดอยู่บ้านเฮานะครับผม ฟาร์มงัวขุนนะครับผม อยู่เขตฮงซันนะครับ จังหวัดชุงชองนัมโดเนี่ยก็ ฟาร์มนี้นะครับผม ก็ใหญ่อยู่ครับผม ก็มีงัวอยู่ 300 กว่าตัวนะครับ มีงัวอยู่ 300 กว่าตัว ก็ตอนนี้กำลังกินนะครับผม กำลังเป็นช่วงเกลี่ยอาหารนะครับ ให้อาหารนะครับผม ให้เหี่ยให้อาหารนะครับผม กำลังกินเหี่ย ในอาหารนี่ก็สิมีเฟียงนะครับผม มีเฟียงบ้านเฮานะครับ เฟียงที่เพิ่นเกี่ยวมาจากนานะครับ แล้วก็หัวอาหาร มีหัวอาหารกับข้าวโพดนะครับ ผสมกัน เดี๋ยวผมจั่งใดผมจะพาไปเลาะเบิ่งนะครับผม พาย่างเบิ่งในฟาร์มนะครับผม ในแต่ละคอกมันสิเป็นจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ เอากิน กินนี่ล่ะกิน งัวเพิ่นแต่ละตัวมีแต่ตัวใหญ่ครับผม มีแต่ตัวใหญ่ พี่น้องเบิ่งเอาโลด ป๊าด มีแต่ตัวอ้วน อายุงัวก็อยู่ประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ ปีกว่า อยู่ประมาณปีกว่าครับ เกือบ 2 ปี อายุในการขายนะครับ มันก็สิอยู่ อายุ 2 ปีเพิ่นก็จะขายแล้วนะครับ 2 ปีเพิ่นก็จะขายแล้ว วันนี้ในคอกหนึ่งนะครับ ในคอกหนึ่งก็สิมีอยู่ห้าตัวนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวนะครับ แล้วก็สิมีตัวล็อกคอนะครับผม ล็อกคอแบบนี้เพื่อหยัง เพื่อที่จะให้มันเข้า แต่ละตัวเข้ามา เข้ามาแล้วล็อกไว้เพื่อที่จะบ่ให้มันไปชนกันนะครับ ให้มันกินไผกินมัน บ่ให้มันไปแย่งกันนะครับ บางทีถ้าเราบ่ล็อกไว้ ตัวหนึ่งกำลังกินอยู่นี่ ตัวหนึ่งก็อาจจะมาย่างมาชนก็ได้นะครับผม ย่างมาชนก็ได้ เฮ็ดให้บาดเจ็บหรือว่าบ่ได้กิน เฮ็ดให้มันย้านหมู่ก็ได้นะครับ เลยต้องมีการล็อกคอ อย่างหนึ่งคือล็อกคอไว้แต่ยามฉีดยานำครับผม ยามฉีดยางัวป่วยงัวหยังก็สิฉีดยา ก็ต้องล็อกไว้ ถ้าบ่ล็อกไว้ก็สิฉีดบ่ได้นะครับผม นี่ เอ้า บ่เคยเห็นคนต่าง คนแปลกหน้า บ่แม่นคนหน้าแปลกเด้อครับ คนแปลกหน้า ครับผม ขนาดฟาร์มนี้นะครับ มีงัวอยู่ประมาณ 300 กว่าโตนะครับผม บ่รู้ว่ากว่าเท่าใด ใส่คนดูแลก็สองคนนะครับ ก็สองคนก็ดูแลได้นะครับผม ถ้าพี่น้องบ้านเฮาอยากเอาไปเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับผมก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม งัวนี่ขายได้ทุกอย่างครับผมขายตัวได้แล้วยังขายขี้ก็ได้ครับขี้ก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับผมบ้านเฮา ครับผม ในส่วน เฟียงนะครับเพิ่นก็จะอัดมาเป็น ก้อนเป็นแท่ง ก้อนเป็นแท่งก้อนเฟียงนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอัดมาอย่างดีเลย แล้วก็จะมาแกะแกะแกะแล้วก็มายายๆให้งัวกินนะครับผม แบบนี้แหละ อันนั้นอย่างนี้ในส่วนอาหารนะครับผม ในส่วนอาหารก็จะมีเครื่องนะครับผมคนลากจูงมาครับผมเครื่องก็จะปล่อยลงมานะครับเพิ่นปล่อยอาหารมาเพิ่นก็ย่างมาย่างมาเรื่อยๆนะครับผม ย่างมาย่างมา ไปยาย ก็เป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับผม นะครับเห็นบ่ ในนี้ก็จะมีหัวอาหาร ส่วนผสมก็จะมีข้าวโพดนำนะครับผม ครับผมในแบบมาจากชัยภูมินะครับในแบบ <laughs> หมู่ครับเฮ็ดงานอยู่นี่ครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับผมเครื่องทุ่นแรงนะครับ ย้ายไปโดยที่บ่ต้องแบกกระสอบนะครับ
ที่ประจำพร้อมได้นะ
ฮะ
มีที่ประจำพร้อมหมดเลยนะ
โอ้ เขาป้องไหนกองป้องมันบ่ เอ้าป้องหนึ่งคือบ่มีตัวเขาป้องหนึ่ง ป้องหนึ่งคือบ่มีตัวเขา โอ้ มีอยู่5ตัวแต่ว่าเข้าไปแล้ว4ตัวตัวหนึ่งบ่เข้านำหมู่ครับบ่เข้า ช่อง บ่เข้าช่องเพราะนะเพิ่นว่ามันช่องประจำเพิ่นอยู่นี่พะนะช่องประจำเพิ่นอยู่นี่แล้วตัวนี้มันมาเข้าแทนพะนะโอ้ยเนาะมันบ่จำได้เนาะช่องประจำเพิ่นเพิ่นก็บ่เข้าเพิ่นก็มาเบียดอยู่จั่งซี้เนาะโอ้ งัวก็ได้ คือจั่งคนล่ะครับผม กินข้าวร้านประจำมักสินั่งหม้องประจำเนาะโต๊ะใดก็โต๊ะนั้นประมาณนี้ครับผม เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ เดี๋ยวมันย้อนเสียงทางนี้เดี๋ยวผมจะวนไปให้เบิ่งทางพุ่น เอากินนี่ล่ะกิน กินกิน ช่วงนี้เป็นช่วง กำลัง เจียเฮียนะครับช่วงเวลาประมาณ 4:30 นนะครับ 4:30 นถึง 5:00 นนะครับผมตอนนี้ ประเทศเกาหลีใต้ก็กำลังเย็นๆนะครับผมช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วล่ะ ตกแลงมาค่ำมานี่ก็หนาวแล้วถือว่าหนาวแล้วนะครับ เข้าต้นหนาวแล้วไป เอากินนี่ล่ะกินนะครับ เฟียงนะครับเพิ่นอัดมาอย่างดีเลยครับผมนี่อัดมาเป็นก้อนแน่นติ๊กนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา เขาเรียกว่ามาย้ายนะเอ้าคอกนี่คือมี2ตัว เอามาย้ายจังซี่นะครับผม มาย้ายแบบนี้ แล้วก็คือจั่งเมื่อกี้ก็สิมีรถหัวอาหารนะครับ รถหัวอาหารเพิ่นก็สิไปโรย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  ย่างเพิ่นก็สิย่างโรยๆให้งัวกินนะครับ กินล่ะกิน เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เห็นแล้ว มีผู้มักบ่ อยากไปเฮ็ดบ่บ้านเฮา ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่โอเคนะครับ ขายเนื้อบ้านเฮาเนาะ งัวขุน เนื้องัวขุนก็ราคาพอสมควรอยู่ครับ แพงพอสมควรอยู่ ยิ่งประเทศเกาหลีใต้นี่ตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นขาย ถ้าครบอายุขายนี่คืองัว 2 ปีนะครับผม นี่ปีกว่า 2 ปีเพิ่นก็สิขายอยู่ตัวหนึ่งก็สิอยู่ราวๆประมาณ 1,200,000 วอนนะครับ เป็นเงินบ้านเฮาก็ล้านหนึ่งก็ 280,000 เอ้ย ไม่ใช่ เว้าผิด ล้านหนึ่งก็ 28,000 นะครับ ตอนนี้ 200,000 ก็เท่าใด 2,000 5,600 5,600 28,000 5,000 33,000 นะครับผม 33,600 ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นเงินบ้านเฮาเนาะ ต่อตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่นะครับ ตัวอ้วน คันว่าตัวหนึ่งก็ 30,000 33,000 ติ ก็บ่แพงเด้อเนาะ ตัวบักใหญ่แหม ตัวอ้วนแหม โอ้ ก็แพงอยู่เดะเนาะ แพง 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 ตัวหนึ่งก็แพง ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับ ตัวหนึ่ง คันซื้อไปเฮ็ดเนื้อขายว่า เอากินนี่ล่ะ กิน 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 มื้อนี้แดดแฮงแน่มื้อนี้ ช่วงนี้ก็กำลังเย็นแน่ โอ้ เฟืองที่มันอัดมาดีเนาะ อัดเฟืองมาดีแล้วก็ยังห่อผ้ามาอย่างดีอีกต่างหาก พุ้น ทางพุ้นก็มีอีกเด้ครับ ทางพุ้นก็สิมีอีกสองล็อกนะครับ ทางนี้เป็นสองล็อกนะครับ ทั้งหมดก็ 300 กว่าตัวนะครับผม โอ้ อ่อนซ้อนงัวเพิ่นนี่มีแต่ตัวใหญ่ อ่อนซ้อนหลาย มีตัวใหญ่ตัวอ้วน ปาดโธ่ ครบ 2 ปีมาขายตัวหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ ปาดโธ่เนาะ อ่อนซ้อนเด้ คันบ้านเฮาก็เฮ็ดจักงัวขุนเนาะ คันเฮ็ดนำบ้านเฮาก็จัก 20 30 นี่ก็รวยแล้วเด้พี่น้องเนาะ <laughs> บ่ต้องไปเฮ็ดหลายคือเพิ่นดอก เพราะว่าคันเฮ็ดหลายได้ลงทุนหลาย ทั้งสิเป็นคอกแหน่ ทั้งสิเป็นซื้องัวมา แล้วก็ขุนแหน่นะครับ ซื้อมาก็ซื้อมางัวน้อยมาเนาะ มาแล้วก็มาขุน 2 ปีก็ขาย งัว2 ปีก็ พอสมควรนะตัวใหญ่พอสมควรอยู่ บ้านเฮาก็เอาจัก20-30แม่ เพิ่นกำลังสิไปทางพุ่นครับผมไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่นอีก สำบายเด้ สมัยเฮาอยู่ฟาร์มงัวนมโอ้ย เทิงเงินใส่ตีนเตะเอาก้อนเฟียง หัวหารนี่ แบกสอบใส่เอา อันก้อนขาวๆตั้งอยู่นั่นก็เฟียงนี่ครับแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่เฟียงนี่เนาะ
แม่นก่อนเที่ยง
อันนี้ก็ก้อนเฟียงนะครับขาวๆอันทั้งทาง
60,000ไปแล้วน่ะ
ฮะ
60,000ว่าเนี่ยน่ะ
60,000บ่ทันเนี่ย
แม่นก้อนนึงน่ะ
โอ้ก้อนหนึง
ก้อนเดียว 60,000น่ะ
โอ้
บ้านเฮา 1,200หมดแล้ว
ก้อนหนึ่งหก แม่น
ว่า
ก้อนเฮาก็มันพัน
ก้อนละ 60,000แล้วว่าแม่
กว่า อันอยู่ข้างกันก็ฟาร์ม อันนี้ก็แม่นงัวขุนบ่
บ่ฮู้เนี่ยพวกแม่มั้งว่าแบบบ่ฮู้ของเขาไหม
โอ้ โอ้
มีงัว แม่
อันนี้ก็อาหารครับเตรียมรถ เริ่มปล่อยแล้ว เอามาเด้อล่ะเด้อมาเด้อ ตื่น อันนี้ก็กำลังยายอาหารนะครับบัดนี้ยายเฮียแล้ว โอ้ยสำบายเนาะงานเนาะ <laughs> โอ้แม่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้ เออบ่เคยเห็นคนแปลกหน้าบ่เคยเห็นคนหน้าแปลก <laughs> เอาอีหลาอีหลากินกินกิน โอ้ฉีดยาวัน ละยันโอ้งัวตื่นนะครับบ่เคยเห็น คนแปลกหน้านะครับผมคนหน้าแปลกนะครับก็เลยตื่นก็เลยบ่ทันออกมากินปกติออกมากินแล้วนะครับ มิดซีรีเลย <laughs> เดี๋ยวย่างถอยกันครับถอยกัน ให้เพิ่นกินก่อนค่อยย่างมาใหม่ เดี๋ยวเบิ่งช่องเก่านะครับผมจะเบิ่งช่องนี้ อ้าวเป็นได้พี่น้องเห็นบ่ กำลังกินเลย เอากินนี่ล่ะกิน อีหล่าให้บักหลาบ่ล่ะ ส่วนมากก็สิมี สิเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนมากคิดว่านะครับคันขุนก็ขุนตัวผู้ล่ะเพราะเนื้องัวผู้มันก็สิหลายกว่างัวแม่เนาะเนื้อมันหลายกว่า จังไดก็อย่าลืมนะครับผมฝากพี่น้องนำนะครับเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปหน้าสิเป็นอิหยังก็ สิเป็นฟาร์มอิหยังหรือว่าจะเป็นสวนอิหยังก็ ผมก็สิ ถ่ายทอดไปทำคลิปให้เบิ่งอีกนะครับในคลิปหน้านะครับผม อยู่ทางประเทศเกาหลีใต้ก็สิมีงานสวนงานฟาร์มนะครับผมสิเป็นสวนอิหยังหรือว่าคลิปต่อไปสิเป็นอิหยังก็ คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ